สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าอยากได้พลังงานอะไรที่เป็นพลังงานโดยตรงของคุณเลยแนะนำให้ add LINE ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้รวมถึงลิงก์ต่างๆในแพลตฟอร์มผลงานต่างๆในทุก channel ที่อาจารย์แพทมีนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูแล้วไปเป็นเพื่อนกันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใคร ชอบการอ่านไพ่สไตล์ของอาจารย์แพทก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่อาจารย์แพทจะนำมาให้นะคะ เอาละค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องของการพยากรณ์ขอบคุณสปอนเซอร์ช่องของเราค่ะ นี่ก็คือลิปสติกซาริก้าลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกมาแล้วนะคะ ให้คุณในด้านของเมตตามหานิยมมี 3 สี 3 แท่ง แบ่งเป็นสาริกาสั่งงานสาริกาสั่งเงินและสาริกาสั่งรักนะคะ เมื่อคุณจะใช้แท่งไหนก็ต้องมีการร่ายมนต์บทคาถาเพื่อเป็นการปลุกพลังของสาริกาในแท่ง ในนี้ด้วยนะคะ คุณอยากจะใช้เป็นสาริกาสั่งงานควบคู่กับสั่งเงินไปด้วยก็ได้ หรือจะใช้สั่งรักควบคู่กับสั่งเงินไปให้ไปพร้อมๆกัน แต่จะให้ดีนะคะ เซตนี้เรียกว่าเซตสาริกาต้องมนค่ะ ราคาเซตละ 590 บาทเท่านั้นเอง ถ้าคุณซื้อแยกเดี่ยวจะอยู่ที่แท่งละ 250 บาทนะคะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ตรง description ที่จันพัดทิ้งลิงก์ไว้ให้ เป็นลิงก์ของสาริกาสามารถสั่งซื้อผ่านทางนั้น แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปดูบทสวดมนต์ในนั้นได้ในทุกครั้งที่คุณใช้งานเลยก็ว่าได้นะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มต้นจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน และตามไปด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด เป็นพลังงานแบบนี้แทบทุกคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า เพื่อนๆชาวราศีพิจิกในสถานะของคนที่มีคู่เป็นเช่นไรนะคะ ในเดือนมีนาคม 2565 นี้ค่ะ 3ถ้วยค่ะ Ace of Wands ค่ะ Page of Swords Nine of Wands และสุดท้ายนะคะ The Emperor ค่ะ พลังงานความรักของเพื่อนๆในสถานะนี้นะ ถ้ามองกันดูแล้วเนี่ยนะคะ คุณมีแนวโน้มในด้านของการริเริ่มหรือการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคในแง่ของการงานที่มีเข้ามานะคะที่มีเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปะทะอารมณ์กับ ลูกน้องหรือบริวารมากหน่อยในด้านของการงานนะคะแต่ในเรื่องราวของความรักเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าห่างเหินกับคู่ไปนิดนึงนะคะเพราะคุณเอาใจไปใส่ไว้กับเรื่องของหน้าที่การงานและเอาใจไปใส่ไว้เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมที่คุณเข้าไปเกี่ยวพันด้วยนั่นแหละนะคะมันก็เลยทำให้ ความใส่ใจในแง่ของความรักลดน้อยลงไปหน่อยนะคะแต่มันเป็นอย่างนี้แค่ช่วงต้นวีคแค่นั้นเองก็คือต้นปักนะคะแต่ช่วงสุดท้ายปลายปักแล้วอ่ะมันก็จะมีความสุขความการเติมเต็มอะไรกันกลับคืนมาในช่วงหลังให้ระวังในเรื่องของคำพูดระวังปากคำหรือคำพูดอะไรที่มันเชื่อเฉือนใจกันนะคะมันจะมีปัญหาเข้ามาในด้านของความรักความสัมพันธ์ได้ง่ายนี่สำหรับคนที่มีคู่นะเอามาดูซิแล้วพลังงานของคู่คุณเป็นเช่นไรนะคะในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะคะพลังงานความรักของคู่ชาวราศีพิจิกเป็นเช่นไร ไพ่ Justice ค่ะ 9ไม้เท้า Two of Wands Devil Knight of Swords นะถ้ามองดูจากตรงนี้มันก็มีความรู้สึกที่อึดอัดมีความรู้สึกที่ ไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆมากกว่านะอาจจะต่างคนก็ต่างไปโฟกัสกันคนละเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะคู่ของชาวราศีพิจิกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ มีเป้าหมายหรือมีจุดมุ่งหมายอยู่ ในใจตัวเองและบางทีมีมาตรฐานค่อนข้างสูงแล้วพอเวลาที่ไปไม่ถึงมาตรฐานหรือทำอะไรไปไม่ถึงมาตรฐานแล้วเขาจะเกิดความรู้สึกเหมือนกับ กดดันตัวเองเข้ามาอะไรประมาณนั้นนะคะทีนี้ในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์มันมีความรู้สึกเบื่อหน่ายกันมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนอยู่ใกล้กันก็เบื่อหน่ายกันอะแต่พอเวลาห่างกันก็คิดถึงกันมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้เข้าใกล้กันมากไม่ค่อยดีค่ะมันจะมีปัญหามีคอนฟ lict กันนะคะแต่ถ้าอยู่ห่างกันมันก็จะมีความคิดถึงกันมันจะมีความรู้สึกโหยหามีความรู้สึกเหมือนกับว่าอยากจะเจอนะอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหากันขึ้นระหว่างคุณและคู่ของคุณเนี่ยแนะนำให้ห่างกันสักพักหนึ่งค่ะนะคะอย่าอยู่ใกล้ชิดติดกันมากค่ะเดี๋ยวมันก็จะทำให้ปัญหานั้น มีการกระทบกระทั่งแล้วก็ ต่อกันติดยากนะคะประมาณนั้นมาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญขึ้นมาค่ะ โอ้ย Hangman นะคะ Three of Pentacles The Sun ค่ะ Page of Swords นะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์แล้วเนี่ยให้ระวังกันค่ะ ระวังความรู้สึกที่มันอึดอัดใจนะคะ บางครั้งการนิ่งเงียบต่อกันไม่ค่อยแสดงอารมณ์ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกบางทีมันก่อให้เกิดสงครามเย็นหรือสงครามประสาทเกิดขึ้นก็ได้นะ ประมาณนั้น แล้วก็ดูจากพลังงานแนวโน้มมันจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยกัน การติดต่อสื่อสารกัน แต่บางครั้งมันมีคอนฟ lict ต่อกัน คือคุยกันได้แค่ไม่กี่คำ เดี๋ยวก็อาจจะมีปัญหากันเนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างมีอีโก้จัดนะคะ ไม่ยอมลงให้กันมันจะเกิดการปะทะอารมณ์กันได้ในที่สุดนะคะนั้นในเรื่องราวของคนที่มีคู่ความรักในช่วงเดือนมีนาคมนี้ก็ให้ระมัดระวังค่ะ ระมัดระวังในเรื่องของคำพูด วาจาอะไรที่มันเชื่อดเฉือนใจกันนะ มันจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดแผลในใจกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่เขาเรียกว่า ทำอะไรเห็นแก่ตัวเอง เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเป็นหลักๆเนี่ย มันจะมีเข้ามาทั้งคุณแล้วก็ทั้งคู่ของคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตือนให้ ลด อีโก้หรือลดอัตราตรงนี้ลงไปนะคะ Teacher ไพ่ออกมาให้คำแนะนำนะคะ เรื่องของ Teacher คือการสั่งสอนหรือการสอนการ Friends การสอนหรือการให้ความรู้ให้คำแนะนำนะคะ Friends and colleagues นะคะ เพื่อนและเพื่อนร่วมงาน คุณอาจจะมี สถานะในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะการทำงานอะไรที่จะต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นๆอยู่เรื่อยๆ แล้วเวลาที่คุณอยู่ในสถานะการกับคนอื่นๆเนี่ย คุณจะมีลักษณะของการเป็นผู้ให้คำแนะนำหรือเป็นผู้ให้คำปรึกษา คนอื่นเพื่อนๆ หรือเพื่อนร่วมงานอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการยอมรับคุณ แต่พอเวลามาคุยกันระหว่าง คู่สามีภรรยาปุ๊บเนี่ย คู่แฟนคู่ครองเนี่ย มันจะมีคอนฟ lict เพราะว่าการที่เหมือนกับต่างฝ่ายต่างก็มีอีโก้นั่นแหละนะคะ Healing Life ค่ะ To love Letting go นะคะไพ่ออกมาให้คำแนะนำว่านะคะ บางทีให้ลดอัตราตัวเองลงนะคะ การที่แบบว่า เราอยู่ในสังคมอีกสังคมหนึ่ง แล้วพอเวลาเราสองคนมาเจอกันหรือมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะ บางครั้งเราอย่าไปเอาหัวโขนหรือไปเอาภาพลักษณ์ที่ติดกับสังคมภายนอกนั้นนะคะ เข้ามาแล้วก็มาแสดงบทบาทต่อกันและกัน เพราะว่ามันจะทำให้มันเกิดความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเหมือนกับต้อง มารับคำสั่ง กันและกันอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทิ้งสิ่งเหล่านี้เอาไว้นอกบ้าน แต่พอกลับเข้ามาในบ้านแล้วให้กลายเป็น คนที่น่ารักต่อกันและกันนะคะคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ปลดปล่อยพลังงานอะไรที่มันไม่ดีทิ้งไว้นอกบ้านอย่าเอาพลังงานเหล่านั้นกลับมาแล้วก็เอามา สร้างความเคยชินให้แก่กันและกันอย่างเช่นเคยใช้อำนาจกับคนอื่นกลับมาถึงบ้านอย่าใช้อำนาจกับคนรักอย่าใช้อำนาจกับคู่ครอง ไม่งั้นแล้วมันก็จะมีปัญหามันก็จะเกิดคอนฟ lict กันทั้งคุณด้วยทั้งชาวราศีพิจิกและก็ทางคู่ของชาวราศีพิจิกด้วยทั้งสองคนเลยนะคะมันจะมีอัตตาของตัวเองที่เขาเรียกว่าไม่ยอมลงให้กันแล้วมันจะเกิดการ มีบาดหมางเกิดคอนฟ lict กันได้ง่ายแล้วมันท้ายที่สุดมันก็จะแบบค่อยๆนิ่งเงียบห่างหายจากกันไปทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณสองคนเนี่ยมันเป็นความรักที่แท้จริงที่มีให้แก่กันและกันมา เนิ่นนานนั่นเองเพราะฉะนั้นพยายามคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเอาไว้อย่าพยายาม ใส่ข้อมูลอะไรที่มันเป็นในด้านลบต่อกันและกันนะคะแล้ว ความรักอันนี้มันก็จะสดใสทิ้งความเป็นตัวตนของเราไว้นอกบ้านอย่าเอากลับมาไว้ในบ้านมันก็จะไม่มีปัญหามากขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีคู่เป็นคำแนะนำจากไพ่ Quantum Oracle ที่ให้มาณขณะนี้นะคะโอเคจบแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกกันแล้วนะคะมาดูซิว่าพลังงานความรักของพวกคุณเป็นเช่นไรในเดือนมีนาคมนี้นะคะ Princess of Swords ค่ะนะคะ The Sun Two of Chalices Four of Swords และ Knight of Wands นะคะ ในพีเรียดนี้ของคนคบคนคุยมีแนวโน้มความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า มีความสุขมีความสดชื่นที่มีให้แก่กันและกันเพราะฉะนั้นคุณเคยคบเคยคุยกันนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ มันน่าจะมีแรงกระตุ้นหรือมีการติดต่อมีการสื่อสารอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอะไรประมาณนั้น มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกที่มันเหมือนได้ใกล้ชิดกันนะคุณอาจจะได้ใกล้ชิดกัน ได้เจอกันก็ได้ถ้าเป็นคนที่อยู่ในที่เดียวกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ห่างไกลกันอย่างเช่นอยู่คนละต่างถิ่นต่างที่ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ติดต่อได้มีการสื่อสารซึ่งกันและกันมากขึ้นมันทำให้อารมณ์ความรักคุณรู้สึกดีขึ้นนะคะบางทีคุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ ฝ่าฟันเป็นคนที่ต่อสู้อยู่เพียงคนเดียวนะในด้านของความรักความสัมพันธ์บางทีแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะนิ่งไม่ค่อยที่จะ take action หรือแสดงอารมณ์และความรู้สึกอะไรทั้งที่คุณเป็นฝ่ายที่เหมือนกับทุ่มหรือเป็นฝ่ายที่แบบว่าแสดงความรู้สึกนั้นออกไปค่อนข้างมากทีนี้เรามาดูซิว่าแล้ว คู่ของ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่นี่เขาเป็นเช่นไรนะคะในเดือนมีนาคมนี้นะคะชาวราศีพิจิก Knight of Cups ค่ะ Ace of Wands Justice Nine of Swords Page of Wands ค่ะ ดูเหมือนว่าคู่ของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขาเอาใจไปโฟกัสกับเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรใหม่ๆที่มันเข้ามาในชีวิตเขาณขณะนี้มันมีความเขาเรียกมีความรับผิดชอบอะไรที่มันเกิดขึ้นด้วยในระยะยาวนะคะ ในระยะยาวเกิดขึ้นด้วยแต่ถ้าถามถึงความคิดความรู้สึกที่เขามีกับคุณเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ นะคะยังคงรู้สึกดีกับคุณอยู่แต่ความรู้สึกดีนั้นมันเป็นลักษณะ ความคิดที่มันเต็มไปด้วยเหตุและผล นะคะเหตุและผลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อย take action อะไรกับคุณสักเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะคะด้วยความที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะเหมือนกันนะคะอาจจะเคยเจ็บปวดหรืออาจจะเคยมีความรู้สึกที่แบบว่า ถูกกระทำมาก่อนก็เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะแสดงอารมณ์หรือแสดงความรู้สึกอะไรออกไปมากถ้าแสดงออกไปมากแล้วกลัวที่จะแบบเขาเรียกว่า เก้อนะคะก็เลยบางครั้งก็อยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วเขาก็ไปแสดงออกในด้านของการงานทุ่มเทในด้านของความการงานมากขึ้นแต่ใจเขาหรือความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเนี่ย ก็ยังคงที่จะเปิดรับคุณอยู่เวลาที่คุณมีปัญหาหรือเวลาที่คุณอยากที่จะสื่อสารอะไรกับเขาเขาก็ยังสื่อสารกับคุณอยู่แต่มันเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างน้อยลงไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นี่คือความรู้สึกของหน้าไพ่ที่มันบอกออกมาณขณะนี้นะคะทีนี้เรามาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มันจะเป็นเช่นไร ไพ่เดทขึ้นมาค่ะ Chariot Ten of Cups 9ดาบ Hangman ถ้าคุณอยากที่จะสื่อสารหรืออยากที่จะแบบว่า พูดจากับเขา ปรับความเข้าใจกับเขาหรือทำอะไรให้มันลงตัวเนี่ยคุณจะต้อง take action หน่อยชาวราศีพิจิกนะคะเพราะดูแล้วเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะ นิ่งเงียบเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแสดงอะไรออกมาเพราะว่าหนึ่งเขาอาจจะมีประสบการณ์อะไรเก่าๆที่มันไม่ค่อยแฮปปี้กับในเรื่องราวของความรักแล้วก็ปัญหานั้นมันยังไม่ถูกการแก้ไขหรือคุณเคยมีปัญหามีคอนฟ lict อะไรกับเขาในอดีตแล้วคุณไม่เคยกลับไปเพื่อที่จะคุยแบบเปิดใจซึ่งกันและกันนะคะพอคุณไม่กลับไปคุยเปิดใจซึ่งกันและกันเนี่ยเวลาที่คุณจะสื่อสารอะไรเล็กน้อยๆเข้าไปหาเขาเนี่ยมันเหมือนเขาปิดกั้นเขาก็จะถามคำก็จะตอบคำแต่ถ้าเกิดว่าคุณกลับไปเพื่อพูดคุยกับเขาเปิดใจถึงที่มาที่ไปหรือความรู้สึกต่างๆที่มีตั้งแต่แรกเริ่มจนกระทั่งปัจจุบันเป็นเช่นไรเชื่อได้ว่าเขาจะเปิดใจคุยกับคุณเหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าเกิดคุณไม่ทำไม่เปิดใจลักษณะแบบนั้นคุยกับเขา ถามอะไรไปแค่ไหนเขาก็ตอบมาแค่นั้นแบบสงวนทีท่าสงวนคำพูดเพราะอะไรเพราะจากความรู้สึกเก่าๆเดิมๆมันยังฝังลึกอยู่นั่นเองนะคะพอฝังลึกอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนกับไม่ได้ถูกการแก้ไขพอไม่ได้ถูกการแก้ไขปุ๊บเนี่ยจะมาทำอะไรที่มันคอนเน็กต่อติดเพื่อจะทำให้มันเกิดความรู้สึกดีเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับในเรื่องราวของความรู้สึกหรือเรื่องราวของความสัมพันธ์ของคนคบคนคุยในพีเรียดนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงในแง่ของการพัฒนาหรือการปรับเปลี่ยนหรือการขยับปรับความสัมพันธ์มองว่ายังไม่มีการพัฒนาอะไรยังคงเป็นเหมือนเดิมความสัมพันธ์ก็ยังคงไม่ชัดเจนเหมือนเดิมคุณต้องกลับไปถามตัวคุณเองว่าคุณให้ความชัดเจนกับ คนที่คุณคุยด้วยแค่ไหนถ้าคุณให้ความชัดเจนเขาแค่นิดเดียวเขาก็จะให้คุณแค่นิดเดียวแต่ถ้าให้คุณให้มากแล้วเขาไม่ได้ให้อะไรตอบกลับคืนกลับมาก็แสดงว่าคุณต้องถอยกลับไปแล้วทบทวนดูว่าณตรงนี้จุดนี้มันใช่เป็นเนื้อที่ของคุณและเขาหรือเปล่านั่นเองนะคะดูจากหน้าไพ่ลักษณะแบบนี้เอามาดูซิไพ่ Quantum Oracle จะให้คำแนะนำอะไรคุณอีก Commitment ค่ะคำมั่นสัญญาสิ่งอะไรที่เราเคยคุยกันไว้ลืมไปหรือเปล่านะคะลองกลับไปรื้อฟื้นดู ที่ทำให้มีปัญหาหรือทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่แบบตึงเครียด ในใจมี commitment อะไรเก่าๆหรือเปล่า hidden motivation แรงจูงใจที่ถูกซุกซ่อนไว้ Kindred Partnership Kindred Partnership ก็เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์อะไรในวัยเยาว์ ความสัมพันธ์อะไรในอดีตคุณลองกลับไปทบทวนดูว่าในอดีตตอนที่คุณคบกันใหม่ๆคุณมี คำมั่นสัญญาอะไรมีพันธสัญญาอะไรแล้วคุณไม่ได้ทำตามอย่างที่ พูดไว้หรือเปล่าในช่วงต้นให้กลับไปเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมเหมือนกับครั้งแรกๆที่เจอกันเหมือนกับครั้งแรกๆที่คบหากัน เพื่อเรียกร้องเอาความรู้สึกดีๆกลับคืนมาเพราะตอนนี้เหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่งอยู่ใน Dark Thought ความคิดที่มืดดำเกี่ยวกับด้านลบที่คุณเคยทำแล้วคุณไม่ได้เคลียร์ปัญหานี้กับเขาแล้วเขาก็เหมือนกับชัตดาวน์ตัวเองหรือปิดตัวเองไปเลยแล้วก็ไม่ยอมพูดถึงปัญหานี้เลยไม่ว่าคุณจะพยายามพูดคุยอะไรกับเขายังไงเขาจะถามคำตอบคำเพราะคุณยังไม่ได้ จี้เข้าไปในลึกสุดหรือว่าเป็นคำเรื่องปัญหาปมปัญหาเก่าๆที่มัน ค้างคาใจเขาอยู่ เพราะนั้นกลับไปดูค่ะเรื่องราวเก่าๆแรกๆที่คุณคบหากันนะคะคุณมีคอมมิชเมนต์อะไรคุณให้สัญญาอะไรกันไว้แล้วคุณได้ทำตามหรือเปล่ามันมีอะไรบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้เป็นเรื่องราวเก่าๆที่ความรู้สึกดีๆที่เคยมีอยู่ เขาคนนั้นบางครั้งอาจจะเคยอยากได้ความชัดเจนในอดีตก็ได้ว่าเขาเคยอยากได้ความชัดเจนแต่เมื่อคุณไม่ได้ให้เขาพอคุณไม่ได้ให้เขาปุ๊บนะเนิ่นนานวันเนี่ย มันเลื้อรังขึ้นเรื่อยๆแล้วมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า <coughs> ความต้องการของเขามันไม่ถูกการตอบสนองเขาก็เลยหยุดความน่ารักของเขาลงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้คนคนเก่ากลับคืนมาคุณต้องทำตัวให้น่ารักเหมือนกับแรกๆที่คุณได้รู้จักกันแรกๆที่คุณได้คุยกันเพราะตอนนี้คนคนนั้นยังอยู่ในหลุมดำความคิดกับความคิดเขาอยู่มันก็เลยไม่ได้รับการแก้ไขนั่นเองนะคะสำหรับคนคบคนคุยชาวราศีพิจิกค่ะโอเคเป็นกำลังใจให้คุณผ่านพ้นแล้วก็เอาชนะกับอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้นะคะเดี๋ยวไปเจอกับของคนโสดกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วมาดูซิว่าคนโสดชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ Hangman ค่ะ Ace of Cups โอ้โห Ace of Swords Ace of Cups Ace of Swords แล้วก็ Ace of Pentacles ไพ่เลข8ขึ้น3ใบเลยนะเนี่ยมี8ถ้วย8ดาบ8เหรียญ และก็ The Jade โอ้โหพลังงานค่อนข้างหม่นหมองมากเลยคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะเหมือนกับว่าคุณจมอยู่กับปัญหาเรื่องราวเก่าๆ มาเนิ่นนาน นะคะคุณพยายามที่จะ move on แล้วก็พยายามที่จะตัดใจออกจากความรู้สึกที่มันเจ็บปวดแล้วคุณก็ยังคงจมอยู่กับเรื่องราวเก่าๆที่มันทำให้คุณเจ็บปวดอยู่ นะคะยังคิดมากยังนอนไม่หลับยังวิตกกังวลอยู่คุณพยายามที่จะเอาใจไปโฟกัสกับเรื่องงานโดยที่ไม่คิดถึงใครคนหนึ่งในอดีตที่ทำให้คุณเจ็บปวดแต่แล้วบางทีมันก็ยังคงตอกย้ำซ้ำเตือนถึงความเจ็บนั้นไม่จางหายคนโสดเนี่ยอารมณ์มันเหมือนกับว่ายังปิดกั้นอยู่นะยังไม่อยากที่จะเปิดรับใครใหม่ๆเข้ามาใจอยากจะเอาไปทุ่มเทกับเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็แขวนเติ่งความรักความสัมพันธ์เอาไว้ในที่เดิมๆไม่ได้อยากจะไปแก้ไขและไม่อยากไปแตะต้องมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหนื่อยอะเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหนื่อยกับความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าคาดหวังแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างหวังเนี่ยคนโสดชาวราศีพิจิกเจอกับพลังงานลักษณะแบบนี้เข้ามา มาดูซิว่าในช่วงเดือนมีนาคมมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า สามดาบขึ้นมา Empress ค่ะ Strength The Fool Knight of Wands ค่ะ พลังงานไม่ได้โชว์มาในด้านของความรัก คนที่คุณเข้ามาเจอคุณหรือเข้ามาคอนแทคคุณส่วนใหญ่เข้ามาจากในเรื่องของสภาวะหน้าที่การงาน หรือเอางานมาให้คุณทำมากกว่านะคะ บางทีอาจจะมาแย่เล่นหยอกเล่นนะคะ เป็นลักษณะของการแบบหมาหยอกไก่โยนหินถามทาง แต่ว่ามันไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียส เพราะคนที่เข้ามาล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพลังงานความรักที่มันซุกซ่อนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณยังโฟกัสเรื่องราวความรักอะไรกับใครใหม่ๆไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วชาวราศีพิจิกเนี่ยไพ่ก็ออกมาบอกว่าคุณยังไม่อารมณ์บรรเจิดถึงขั้นที่อยากจะเปิดรับใครใหม่เข้ามาหรอก เพราะคุณยังรู้สึกเจ็บปวดกับพลังงานเก่าๆเดิมๆซ้ำซากที่มันอยู่ในใจคุณอยู่ ดังนั้นคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาคอนแทคติดต่อกันด้วยเรื่องของหน้าที่การงาน มีเรื่องราวของงานมาให้คุณทำให้คุณแบกรับค่อนข้างเยอะนะคะ คุณอาจจะต้องเข้าไปให้การช่วยเหลือใครคนนั้นที่เข้ามาติดต่อเข้ามาคอนแทคกับคุณนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีในแง่ของหน้าที่การงานเป็นหลัก ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือการปะทะอารมณ์กันทางคำพูด ทางวาจาที่มันเชื่อเฉือนกันด้วยนะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ เป็นลักษณะมาปุ๊บก็ไป เริ่มต้นแล้วก็ไป อาจจะเป็นลักษณะของการ ให้คุณมาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือทำอะไรต่างๆ เพื่อให้การงานเนี่ยมันไปในทางที่ดีนะคะ มีไพ่คิงไพ่ควีนออกมาก็คือเหมือนกับเป็นการร่วมมือกันหรือประสานกัน แล้วก็ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เป็นการลักษณะการช่วยเหลือนะคะ เป็นงานที่เริ่มต้นขึ้น แล้วก็ทำในช่วงระยะเวลาหนึ่ง สุดท้ายพอจบงานปุ๊บก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแยกย้ายหรือการจากกันนะคะ ยังไม่ได้สานต่อความผูกพัน มาดูซิไพ่ Quantum Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีกในความสัมพันธ์นี้นะคะ Your higher self ทำตัวเป็นคนน่ารักไว้ค่ะนะคะ Letting go อะไรที่ไม่ดีปล่อยมันทิ้งไปนะคะ อะไรที่มันไม่ดีปล่อยมันทิ้งไป ไม่ต้องไปโฟกัสกับมัน ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ปล่อยให้เรื่องราวเก่าๆกลายเป็น ของเก่าไปซะนะคะ professional assistant สิ่งที่คุณผ่านมาแล้ว สิ่งที่คุณเจอมาแล้วนะคะ คุณก็จะมีประสบการณ์ในการที่คุณจะไปบอกกล่าวหรือไปสอนสั่งคนอื่น หรือ ให้คำแนะนำกับคนอื่นที่เขายังไม่เคยเจอกับประสบการณ์แบบเดียวกับคุณมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้ว คุณสามารถที่จะเปลี่ยนความทุกข์เศร้าตรงนี้เป็นพลังหรือเป็นแรงขับในการที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ อย่าหยุดอยู่กับพลังงานอะไรที่มันติดลบนะคะ พยายามคิดในแง่บวกไว้ไอ้สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ยมันน่าจะมาเป็นประสบการณ์ในการสอนคนอื่นได้ แล้วคุณก็จะค้นพบช่องทางตัวเอง ค้นพบกับ เป้าหมายใหม่ในชีวิตนะคะ พยายามหลุดออกมาค่ะ ไม่งั้นแล้วพลังงานคุณมันจะติดค้างอยู่กับเรื่องเก่าๆ อย่างที่ไม่มีวันที่จะ ออกมาได้นั่นเองนะคะ ก็ลองใช้ความทุกข์ความเครียดความเศร้า หรือปัญหาอุปสรรคต่างๆ เป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จ แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จอันน่างดงาม milestone ขึ้นมานะคะโอเคสำหรับคนโสดใน period นี้ยังไม่มีในเรื่องราวของความรักใหม่ๆเข้ามา คนที่เข้ามาล้วนแล้วแต่เข้ามาเพื่อให้งานคุณหรือเป็นลักษณะของการ ทำอะไรบางอย่างเพื่อร่วมมือกันแล้วก็พอเสร็จสิ้นแล้วก็แยกย้ายจากกันไปนะคะ ก็อย่างที่ไพ่บอกไพ่แนะนำนะคะ ก็อย่าลืม เคลียร์ energy หรือชะล้างพลังงานเก่าๆ ที่มันติดลบนะคะ ให้ออกไปจากใจ แล้วคุณจะได้เปิดรับสิ่งใหม่ๆ บางครั้งเอาประสบการณ์นั้นมาเป็นตัวสอนหรือมาเป็นตัวบอกคนอื่น คุณจะได้พบกับความสำเร็จในที่สุดจากสิ่งที่คุณเจอมานั่นเองค่ะ โอเค เป็นกำลังใจให้กับคนโสดชาวราศีพิจิกนะคะ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้อย่างราบรื่นและงดงามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้จันแพทต้องขอลาไปแล้ว สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย